อ่ะช่วงน้องเมย์เดี๋ยวได้ดูกันว่าได้ดูไหม
ได้ดูครับ
รอบชิงรอบอะไรดูหมดนะติดตามโอ้กระแส
ได้ดูครับได้ดูครับ
fever
ใช่
ทีนี้ก็ห่วงใยกันว่าน้องเมย์เนี่ย นะฮะ ตอนนี้แรงเร็ว
อืม
ฟอร์มเนี่ยโอ้โหพรวดพลาดสามแชมป์ซูเปอร์ซีรีส์ไม่มีใครทำได้
ครับ
แล้วขึ้นไปมือหนึ่ง
อืม
แน่นอนครับเวลาที่เหลือสามเดือนจะถึงโอลิมปิกเกม
อืม ครับ
ก็ต้อง หวังแล้วก็ต้องกดดัน
อืม
แน่นอน
อยู่เป็นมือหนึ่งยิ่งกดดัน
ถูกต้องแต่ว่าก็ต้องผ่อนคลายต้องทำทุกอย่างนะครับทางสมาคมแบดมินตันบ้านทองหยอดเขาก็รู้เขาก็ต้องระดมหนึ่งในเรื่องของสภาพร่างกายจิตใจ
ใช่ อืม ครับ อืม
ทุกอย่างมาประดังโภชนาการอะไรมาหมด
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปร้อยเรียงเรื่องราวในตะลุยกีฬาทั่วไทยกันเลยครับ โอ้น้องเมย์เนี่ย พอได้แชมป์ปุ๊บ
อืม
กลับถึงเมืองไทย
ครับ
บินมาที่ดอนเมืองนะบางคนเนี่ยเอ๊ะไปรอที่ไหน
อืม
นะฮะก็สนามบินดอนเมืองคับแคบไปเลยนะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นนักข่าว
เอาเหรอ
อืมเป็นนักข่าว
ก็จะมีทั้ง คณะกรรมการบริหารผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
แล้วก็เหล่าสปอนเซอร์
ครับ
นะครับของวิทยาลัย อะไรนะมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
กรุงเทพธนบุรี
ก็ไปให้กำลังใจ
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ คือหลี่หมิงมองการไปต้อนรับคนชนะมาเนี่ยมันก็ดีแน่
อืม
แต่อย่าลืมเวลาเขาแพ้นะ
ครับ
ก็ไปรับเขาหน่อย
ก็ไม่เคยนะ
บางทีแพ้มาอะไรมาเนี่ยเดินออกมาสุนัขยังไม่แล
<chuckles> ไม่หรอกแต่ถ้าแบดอะมันตีกันบ่อย มันตีกันทุกอาทิตย์อะ <chuckles> เอาง่ายๆเออ
ก็ ก็รู้เอาก็ยกตัวอย่างอย่างโอลิมปิกเกมสมมุตินะ
ครับผมใช่
ก็คนที่แพ้อย่าให้เขาดูแลตัวเองเลย
อืม
ช่วยดูแลเขาด้วย
ครับ
นะครับ
อืม
ไม่งั้นคนก็จะอู้ย ชนะก็แห่ไปรับกันพอแพ้แล้วไม่มีใครเลยนะฮะ
ครับ อืม
อ่ะก็ ต้องถือว่าน้องเมย์ไปเนี่ย คงไม่ได้คิดแล้วนะว่าจะไปเอาสามแชมป์ซูเปอร์ซีรีส์
อ่าช่วงหลังๆคงคิดอะแต่ช่วงครั้งไอ้แชมป์แรกเนี่ยอาจจะยังไม่คิด
อืม อ๋อ
ใช่
แล้วก็ปราบผู้มือดีๆมานะ
อืม
ไปกันยืนระยะได้อย่างสุดยอดเลยครับนี่ไท่ซื่อ
ครับ
หญิง
ครับ
นะวันนั้นก็ถือเป็นเกมที่หนักนะครับเพราะว่าต้องเล่นกันสามเกมแล้วน้องเมย์เนี่ยโอ้โหกว่าจะ ได้เกมที่สามเนี่ยถึงดีกาเลยนะครับเกมแรกก็ได้มาก่อนนะฮะ
อืม
และเกมที่สองนะครับน้องเมย์เนี่ยแพ้ไปจ้ะ
ครับ
นะฮะต้องมาเทพชัยยาอุ่นหนูครับ
ทำอะไรครับ
ชิงดำไงอืม
อืม พลาดบ่อยด้วยนะช่วงหลัง <chuckles>
ใช่ใช่ อ่าแล้วครับนี่กำลังจะเก็บเกมได้แล้วครับ
เออ อืม
อือหือเดี๋ยวนี้คมมากเลยน้องเมย์นะฮะ
ครับ
แทงลึกแล้วก็ถึงหลังครับไม่ใช่แทงแล้วออกนะฮะ
ครับ
ดูครับบับอือหือแบลบ
นี่ครับ ตบโอเวอร์นี่ทำได้ดี
โอ้โห เอาปั่นนี่ครับนี่ครับ โอ้โหเหนื่อยครับ กว่าจะตายกันหลายไม้ทีเดียวเชียว
อืม
โอ้โหดูครับแรลลี่กันน่าดูครับโอ้โหเนี่ยครับเก็บชัยชนะไปละ
เออ ก็เป็นลูกเก่งครับลูกปั่นลูกหยอดหน้าเน็ตครับ
เฉียบคม
ใช่
ขึ้นต้องต้องเด็ดขาดอะเล่น
ทำ ทำได้บ่อยมาก
นะฮะต้องเด็ดขาด
Series titles following on from India.
โอ้โหเลี้ยวด้วยครับ
อืม
แม่ ใครยืนระยะได้มากกว่ากันครับลูกนี้โอ้โหหลอกจะตบแล้วก็ปั่นเข้ามา
ครับ
นะฮะตัดทะแยงมุมเลยครับลูกนี้
อืม
ดูครับ โอ้โห คณะครับ ดูกล้ามแขนหัวไหล่ตอนนี้เริ่มแบบหนาใหญ่แล้วครับ
อืม
ตอนนี้ก็น้องเมย์บอกถ้วยกับโล่เนี่ยไม่ขอได้ไหมคะ
<chuckles> โอ้ยได้เงินเยอะอยู่นะแต่ละรายการ
ขอเป็นเฮิน
ครับ
นะฮะ นี่ครับสปอนเซอร์ครับเต็ม
ได้เงินเป็นล้านสองล้านเหมือนกันนะรายการหนึ่ง
นี่ครับรอบชิงที่สิงคโปร์ครับเจอซุนหยู
ครับ ครับ
นะตัวใหญ่มากนะครับซุนหยูนี่พละกำลังแรงตบนี่ดีครับ
ร้อยแปดสิบกว่า
แรกๆนี่ก็ แรงดีครับ
อืม
พอเล่นไปเล่นมาคนตัวใหญ่จะเสียเปรียบละ
ครับ
ถ้ายืนระยะเนี่ยคนตัวใหญ่แบบให้เขาเคลื่อนไหวเยอะๆเนี่ยพละกำลังอะไรมันจะหดหายสู้คนตัวเล็กไม่ได้เหมือนกับกีฬา วิ่งมาราธอน
คือ เกมแรกนี่เราแพ้ไปก่อนนะ
อืม
นะครับ แล้วก็เกมที่สองเนี่ย ซุนอยู่เนี่ยเริ่มเริ่มเป๋ในเรื่องจิตใจอะนะครับ
อืม
พอพลาดนี่พลาดยาวเลย
ครับ ดูครับโอ้โหน้องเมย์แทงลึกด้วยครับแล้วตัดนะครับลูกนี้
อืม
ถ้าขยับมาหน้าก็แทงหลังครับเอาไงกันแน่ฮะมาบนต่อยล่าง
ครับ
มาล่างปัดบนครับ อือหือข้อมือดีมากครับ พวกนี้ต้องทิศทาง
ครับ
น้ำหนักด้วยนะฮะ
อืม
นี่ครับน้องเมย์กำลังจะเป็นแชมป์ที่สามครับโอ้โหแทงลึก
นี่เกมสามแล้วครับ
คือมันมีจังหวะหนึ่งครับแกตบแล้วมันจะออกน้องเมย์ดีใจไปแล้วครับลูกนั้นชนะแล้วครับแต่ว่า
<chuckles> ลูกลูกสุดท้าย
มี challenge นะครับ
ครับ
ทำให้มีเถียงขึ้นมาได้อีกสองแต้ม
อืม ซุนอยู่ได้พลาดในช่วงกลางๆเกมนะครับ โดนตีออกเองอะนะฮะ เสียไปแปดแต้มรวด
History is made.
นะครับ ทำให้ห่างแล้วเมย์เล่นสบาย
นี่วิ่งไปหาโค้ช เสียฮะ โค้ชเสียเนี่ยกำลังจะทำเรื่องโอนสัญชาติด้วยนะครับเพราะว่า
อืม เสื้อผูกหัว
แกมาอยู่เมืองไทย นานแล้วนะครับตอนนี้พูดไทยได้ครับ
ครับ อืม
นะฮะเริ่มมีธุรกิจ เป็นเท้าแชร์แล้วครับตอนนี้
<chuckles> ไม่เกี่ยวครับ เออ ก็เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน
โอ้โห ตีหงายอย่างเงี้ย ถ้าข้อมือไม่ดีก็ไม่ถึงหลังนะครับ
หลังเสียด้วยครับ
อ่านี่ครับ
<laughs> ตี นะ อ่ะก็คว้าแชมป์ที่สาม
อืม
นะครับ
สุดยอดเลยนะครับ ปรากฏการณ์ fever นะครับ แล้วก็มีผู้แทนพระองค์ตอนที่ไปรับที่สนามบินนะครับ
ครับ
พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
ครับ
และก็พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์นะครับ
ครับ
มอบช่อดอกไม้แสดงความยินดี
ใช่ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วก็คุณแม่คำผันสุวรรณสาราครับ ก็มีคำถามว่า เอ๊ะ น้องเนี่ยมีบอยเฟรนด์แล้วนะ
อืม
ก็เป็นความรักของวัยรุ่นที่ว่ากันว่าเบาหวิวเหมือนปุยนุ่นที่รออยู่บนท้องฟ้า
ครับ ครับ
ชื่ออะไร
อ่า น้องตะวัน
ตะวันศรีปาน
น้องตะวันนี่เป็นชื่อเล่นนะ
อ๋อเหรอ
บางคนนี่นึกว่าเป็นชื่อจริงนะแต่ชื่อจริงยาวกว่านั้นจำไม่ได้แล้วนะก็
เออเออ ชื่อจริงเนี่ยบรรณวัฒน์
อ่า
ทองบรรณวิทย์ทองน่วม
ครับทีนี้เนี่ยพอชนะมาในวันรุ่งขึ้นน้องเมย์เขาโพสต์ในอินสตาแกรม
นะครับ อืม
ว่า
ว่า
อะไรทำนองว่าคุณพ่อไฟเขียวแล้วอะไรทำนองเนี้ย
ไฟเขียวแต่งงานนะครับ
ไม่ใช่ให้คบกัน
นะ อ้าวแล้วที่ผ่านมา
ก็เป็นเพื่อนกัน
อ๋อตอนนี้ให้เป็นแฟนยกระดับได้ละ
เออ อ่า อ่าอ่า ประมาณอย่างนั้น
นะฮะแต่ว่า
คุณแม่ก็เลยเบรก
คุณแม่บอกไม่ได้
คุณแม่พอเห็นโพสต์เนี่ยเบรกเลยบอกเฮ้ยเป็นเพื่อนกันก่อน
เออ
เดี๋ยวเนี่ยภารกิจอีกเยอะแยะ
จับ
แล้วยังเด็กอยู่ด้วย
ห้ามจับมือดมผมกันนะ ให้อยู่ห่างๆกันคนประมาณ
อยู่
สี่ เมตรเวลาเดินกัน
ห้าเมตรห้าเมตรขึ้น
ห้า เมตรขึ้น
ใช่
ห้ามใกล้กันเลย นะฮะ
<laughs>
โทรศัพท์ได้วันละประมาณ ยี่สิบ วิ
อืม โอ้ยยี่สิบวิยังไม่ยังฮัลโหลก็หมดแล้วพี่
คุยกันพอ เสียเวลานะฮะ
<laughs> ครับ
<laughs> เออ
ไม่ได้ก็ให้คบเป็นเพื่อนกัน หรือเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทนะแต่เด็กๆก็ห้ามไม่ได้หรอกจริงๆแล้ว
อ๋อ ดีดีดี ก็ เติมเติมกันเติมเติมเต็มหัวใจมันแม่เวลามีความรักเนี่ย
เออ
มันคิดถึงคิดถึงอยากเห็นหน้าเห็นหลังคาบ้าน
อืม ครับ
แต่พออยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งไปไกลๆหน่อยได้ไหม
<laughs> อย่าไปอยู่ด้วยกัน อย่าไปอยู่ด้วยกัน
<laughs> อย่ามานั่งใกล้ๆนะไปนู่นเลยเด้อบ้าเลยไม่มี
<laughs> คือ ไม่หรอกช่วงแรกมันจะสนุกเวลาจีบกัน
เออ
ช่วงหลังๆมันจะเน้น
ก็เหรอ
เฉยๆละ
มันมันก็เป็นเพื่อนกันแล้วล่ะนะฮะอ่ะก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวโอลิมปิกเกมรอดูผลงานเชียร์กันยาวๆ
อ่าครับ อืม
ตอนนี้น้องเมย์ประคบประหงมตัวเองซ้อมแผนการอะไรต่างๆนะเราเนี่ยคงไม่ไปรู้ดีกว่าโค้ชหรอก
ครับ ฮะ
เขาก็คงต้องจัดการของเขาเองอะ
ถ้ารู้ดีกว่า
เรารู้ดีกว่าก็ไปเป็นโค้ชแล้วเนี่ยไม่ต้องมาจัดรายการนะครับ เราก็ได้แต่ติงเสนอแนะกันไปนะฮะ
<laughs> ครับผม นะฮะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะถามออกมา อย่างนี้ก็ไปแข่งเองสิอ้าวหงายท้องอีกครับ
ว่า ไป ไปแข่งเอง เซ็งกลับมานะก็เดี๋ยวสัปดาห์นี้ก็จะมีแข่งที่จีนนะ
อ่ะ
ชิงแชมป์
ชิงแชมป์เอเชีย
เอเชีย ซึ่งไปเป็นแชมป์เก่าด้วย
รายการนี้ คือจะได้ทราบกันแบบสะเด็ดน้ำละว่าสุดท้ายเนี่ย
อืม
เอ่อใครจะได้ไปโอลิมปิกเกมนะครับโดยเฉพาะนักกีฬาไทยที่คะแนนเบียดกันอยู่
ครับผม อืม
นะฮะไม่ว่าจะเป็นบุญศักดิ์ไม่ว่าจะเป็นธนงศักดิ์ไม่ว่าจะเป็นน้องครีมไม่ว่าจะเป็นน้องพรทิพย์บุญประเสริฐสุข
ครับ โอ้ธนงศักดิ์นี่น่าจะยาก <laughs> ประกาศผลอันดับถัดมานี่ลงไปเยอะเลย
นะฮะ อืมเดี๋ยวรอลุ้น ลงไปแต่ว่าก็รายการเอ่อที่จีนนะ
อืม ครับ
ก็ดีนะเข้าเข้าสู่รอบแปดรอบรองแล้วเดี๋ยวว่ากันพูดถึงเรื่องโอลิมปิกเกมแล้วก็ต้องไปถึงกีฬาอื่นๆอย่างเทควันโดแล้วก็ปิงปองอีกหลายกีฬาที่กำลังคัดอยู่
อืม อืม ครับผม อืม ใช่ครับ
เทควันโดเป็นไงฮะ
เทควันโดมีการคัดเลือกเอ่อชิงแชมป์ที่ฟิลิปปินส์นะ
ครับ
นะครับก็เป็นรายการศึกด้วยนะครับอ่ะก็เป็นรายการที่คัดเลือกเอาไปแข่งขันที่โอลิมปิกเกมส์นะครับในช่วงสิงหาคมนี้ซึ่ง
ด้วยดิฟิลิปปินส์ นะฮะ โอลิมปิกเกม ครับ ฮะ เออ
เทควันโดจริงๆแล้วเราได้มาหนึ่งที่นั่งก่อนหน้านี้แล้วจากน้องเล็กชนาทิพย์แล้วก็น้องเทนนิสพานิพักษ์
ครับ อ่า เออ ครับ
ซึ่งก็ยังหารือกันไม่ได้ว่าจะเอาใครไปนะเพราะ
เดี๋ยวมีประลองเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะลองดูนักกีฬาที่ดีที่สุดไป
อ่ามัน เพราะมัน เหตุผลก็คือเป็นรุ่นเดียวกันนะครับแต่รายการนี้เราทำผลงานได้ค่อนข้างดี
ครับ โอ้
นะครับ แล้วก็คว้าโควต้าได้อีกสองคน
อ
อืมืนะครับ
ม
คนแรกนะครับน้องเทมนะครับ เทวินหานปราบในรุ่นผู้ชายนะครับห้าสิบแปด
ครับ
กิโลกรัมนะครับแล้วก็ผู้หญิงนี่เป็นน้องนกพันนภาหานสุจินนะครับห้าสิบเจ็ด
โอ้ เออ เออเออ
กิโลกรัมหญิง
ดีมาก
นะก็ไปคว้าได้มาอีกสองที่นั่งนะครับสรุปรายการนี้นะครับ
อ๋อ
หนึ่งเหรียญทอง ห้าเหรียญเงินกับอีกสองเหรียญทองแดง หนึ่งเหรียญทองนี่มาจากน้องเอ่อน้องเทนนิส
อืม
นะครับ
ได้เยี่ยมเลย
อืม ครับ
ก็เดี๋ยวรอลุ้นเพราะว่าเป็นกีฬาความหวังได้เหรียญมาตลอดแต่ยังไม่ถึงเหรียญทอง
ครับ
คราวนี้แหละ
อืม
เทควันโดต้องเหรียญทอง
อืม ครับ
นะฮะ
อืม
อ่ะในส่วนเรื่องของพิงพองเทเบิลเทนนิส
เทเบิลเทนนิส
ครับ
อืม
ก็ได้ละ
ใช่
ไม่รู้จะดีใจไหมน้องแป๋วนันทนาคำวงเนี่ย
<laughs> ก็เป็นขาประจำ
อู้แกไปตั้งแต่นู่นเลยรู้สึกจะซิดนีย์มั้ง
สองสองพัน สองพัน
อ่า
ที่ซิดนีย์
โอ้โหนี่สิบหกปียังไม่มีใครขึ้นมา
ห้าปีเป็นคนแรก
ห้าสมัย
ห้าสมัย
นะฮะ
อืม
อ่าห้าห้า
ห้าสมัย
สี่เนี่ยสองพัน
ครั้งเนี้ยฮะ ครั้งที่ห้า
ครั้งที่ห้าแล้วนะโอ้โหก็อายุก็ต้อง
อืม ครับ
เลขสามขึ้นละแต่ว่าอีกคนหนึ่งดาวรุ่งเจ้าของเหรียญทองซีเกม
ใช่ใช่ ครับผม สุธาสินี
นะฮะ
เสวตบุตรนะครับ
อ่า
น้องหญิง
น้องหญิงเนี่ยเป็นนักกีฬาบ้านเกิดเมืองนอนอยู่จังหวัดระนองระยองยะลา
อืม อืม ครับ
ระนองนะแถวใต้นะอืม
ใช่ใช่ใช่อืม
ดี
ก็เป็นสองคนนะครับที่คว้าโควต้าของเทเบิลเทนนิสล่าสุดนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ อ่า
นะก็ไปได้มาจากรายการที่ฮ่องกงนะเป็นรอบคัดเลือกโซนเอเชียโอลิมปิกเกมนี่แหละนะฮะ
ครับ อืม ยอดเยี่ยม
ก็ได้มาเรียบร้อย
กระเทียมเจียวนะครับส่วนกีฬาที่ได้ไปแล้วก็ยกน้ำหนัก
อืม ครับ
นะฮะตอนนี้จะไปแข่งขัน
อืม
ที่อุซเบกิสถาน
ใช่ครับ ก็เป็นศึกชิงแชมป์เอเชียนะครับแล้วก็หนึ่งรายการนั้นในช่วงท้ายเดือนนี้ครับ
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ช่วงต้นเดือนต่อไปเลยก็จะมี Kings Cup ที่ประเทศไทยที่โคราช
อืม เป็นรายการแบบเขาเรียก อี แกต ใช่ไหม
อืมอืมอืม
นะฮะก็การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับซึ่งแถลงข่าวและจัดกันที่โคราช
ครับผม
ก็ต้องเร่งนะครับเพราะว่าจอมพลังของเราเนี่ยมันเหมือนกับยัง เป็นขาลงยังไม่สามารถที่จะผลิตนักกีฬามาทดแทนตั้งแต่น้องไก่ปวีนาเลยนะฮะ
อืม ครับผมอืม
อ่ะก็เดี๋ยวหลายชนิดกีฬาหลายเรื่องราว นะครับการสร้างซุปเปอร์สตาร์ที่น่าเห็นใจ
ครับ
นะฮะ
ก็แปดคนนะครับที่โควต้าตอนนี้ที่มีอยู่
นี่เสยอดนะครับด้านซ้ายมือนะครับพลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตยนะครับ
ครับ ก็เป็นชายสี่หญิงสี่นะครับ
อืม
ล่าสุดนี้เดี๋ยวมีการวางแผนการเก็บตัวแล้วนะครับสองเดือนก่อนจะไปก็น่าจะประมาณกรกฎา
ครับ นะ
หรือมิถุนายนนี่แหละครับ
อืม
ก็จะไปอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับภูพยัพนะครับไปเก็บตัวกันที่นั่น
ทำอะไร ทำไมอะครับ
เพราะว่าเหตุผลเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลคล้ายๆบราซิล
เอา บ้านเราก็ได้นี่
อืม
เราให้มากรุงเทพเนี่ยครับขึ้นไปที่ตึกใบหยกก็ได้ไหม
<laughs> ไม่ได้
ไม่ได้นะ
จะไปยกทำไมมันตึกใบหยกอะพี่
นะ คือเขาบอกว่าที่สูงเนี่ยอากาศเบาบาง
อ่า ครับ
แล้วก็เวลาเอ่อเล่นกีฬาเนี่ยมันจะเหนื่อยง่าย
อืม
ออกซิเจนอะไรพวกเนี้ยมันจะนะเม็ดเลือดเม็ดอะไรเพราะฉะนั้นโครงการไปฝึกในที่สูงบ้านเราเนี่ยก็เคยคิดจะทำกันอยู่แต่ว่าก็ยังไม่เป็นเรื่องเป็นราว
ครับ อืม ครับครับ อืม
นะ
ฮะ
ถ้าทำมันก็ดี
อ่าเดี๋ยวไปจังหวัดน่านกันดูสักสองสองเดือนก่อนหน้านั้นนะครับ
นะฮะ อืม ครับ น่านนี่ก็น่าเที่ยวนะจังหวัดนี้นะ
<laughs> มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มีอะไรดอยภูคาอะไรพวกนี้นะ
เอาละฮะละฮะ
แล้วก็มีไอ้นี่ เอ่อ งางาดำ
งาดำ
เออ
งาดำคืออะไร
ก็งาช้างสีดำไง
<laughs> เอา
เอ๊ะใช่เปล่าวะ
งางาดำที่เอาไว้กินหรือเปล่า <laughs> ไม่เกี่ยวนะ
ไม่ใช่ดิ เออพิพิธภัณฑ์อะไรเขาสวยงามประเทศนี้จังหวัดนี้นะ
อ่า ครับผม
น่าไปแต่ไกล
อืม
นะเดี๋ยวรีหมิง ว่าจะนะพาหวานใจไปเที่ยวบกบ้าง
อ๋อครับ
เที่ยวทะเล
นี่ไงนี่ไง หนองคายที่มีสกายวอล์กไง
เอาเหรอ
โฆษณาซะเยอะเลย
อ๋อที่ยื่นออกไปใช่ไหม
ยื่นไปเออยื่นออกไปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
เออไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมก็ก็ยังดีนะเอ้ยเดี๋ยวดิหมิงเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะไปเวียงจันทร์ละ
เออไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ เออ คือคือผาเนี่ยมันเป็นสี่สิบห้าองศา มันไม่ได้ตัดอย่างนี้ไงพี่
อืม ครับครับ
มันเลยแบบพอยื่นออกมามันก็ยังไม่ค่อยน่ากลัวเพราะมันมีผารองอย่างเงี้ย
อ๋อแล้ว มันมองกระจกไหมอ่าก็ดีก็ดีเดี๋ยวเป็นที่เที่ยวใหม่
ใช่เป็นกระจกเป็นกระจก เป็นที่เที่ยวใหม่ของหนองคาย
ครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อครับ